ท่านผู้ชมคะในเบรกนี้นะคะตุ๊กก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ม่อนแจ่มนะคะ เราอยู่กันที่ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า ใครมาที่ม่อนแจ่มแนะนำเลยนะว่าต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไร่สตรอเบอรี่ที่นี่สวยแค่ไหนตามตุ๊กมาเลยค่ะ โหนี่ให้ดูบรรยากาศมาเปิดมาทางเข้าก็จะเป็นสวนดอกไม้ก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันตรงสวนดอกไม้ก่อนเลย นี่ที่ทางเข้ามานะคะ มันจะเป็นสวนดอกไม้ มีสารพัดสีเลย ตอนนี้อากาศดีๆหนาวๆต้องมานะคะ ม่อนแจ่มอากาศดีมากนะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูเลยนะคะ ว่าดอกไม้สวยแค่ไหนนะคะ ที่นี่มีหลายพันเลยหลายชนิดเลยนะคะ สำหรับดอกไม้ของที่นี่นะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มกันเยอะมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าใครที่วางแผนไว้ว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่หนาวๆแบบนี้อยากไปไหนนี่ตุ๊กแนะนำนะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยม่อนแจ่มห้ามพลาด ป่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศไป ของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า นี่ให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของสวนดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปจนถึงโซนของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งนะ นี่สวยมากๆ อันนี้เขาจะทำเป็น ที่ชมวิวด้วยนะคะ ให้ดูเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวด้านบน โอ้นี่สวย มาดูชมวิวกัน นี่ที่เห็นนี่นะคะจะเป็นวิวของม่อนแจ่มจะเป็นเวิ้งเขาเนี่ยมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยแล้วก็ด้านนู้นที่เห็นเป็นฟาร์มแกะ อันนั้นจะเป็นส่วนของสกายวอล์กนะคะฟาร์มแกะ นั่นเขาก็จะมา ให้อาหารแกะกันตรงโซนนู้นนะอันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดกับไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้านั่นเอง มาเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศไป อันนี้จะเป็นส่วนของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าส่วนที่เป็นสวนดอกไม้นะ นี่นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงจุดนี้ หนาวนี้ที่ดอยม่อนแจ่ม แล้วก็ตรงนู้นเขาจะเป็นเหมือนเป็นอุ้งมืออ่ะให้ไปดูเลยไปดูเลย จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะคะ อ่ะเราเห็นแล้วไร่สตรอเบอรี่ด้านล่าง ตรงนี้นะคะถ้าบอกว่าใครที่จะมาเก็บสตรอเบอรี่เขาจะมีตะกร้า ให้สะพายมาเป็น prop ถ่ายรูปแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ไปชั่งน้ำหนัก นี่นะคะจะเป็นไร่สตรอเบอรี่ด้านล่าง อย่างของเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันเฉยๆเราจะไม่ได้มาเก็บสตรอเบอรี่นะเราจะมาถ่ายรูปของสวนดอกไม้แล้วก็ไร่สตรอเบอรี่เฉยๆนะ มา เดี๋ยวจะพาเดินไปชมสตรอเบอรี่กันละค่ะ นี่อันนี้จะเป็นด้านของ สวนสตรอเบอรี่ ไปดูสตรอเบอรี่ของที่นี่กัน มาเลยค่ะมาเลยค่ะ นี่ ถ้าบอกว่าตุกแนะนำนะอย่างลูกสตรอเบอรี่มันจะมีลูกที่ผลมันจะออกแบบว่าแดงเรื่อยๆถ้าว่าเราจะเก็บกลับบ้านอ่ะให้เก็บสีที่มันยังไม่แดงจัดก็คือสีแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวข้ามคืนน่ะอีกเช้าหนึ่งมันจะแดงจัดแล้วมันจะสุก งอมเลยนะคะ นี่ให้เก็บสีประมาณนี้นะนี่นะคะ นี่ให้เก็บสีประมาณนี้นะอันนี้ก็คืออันนี้ก็หวานแล้วนะ ข้ามคืนนี่คือหวานแดงเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันต่อ นี่ดูอย่างผลนี้อันนี้คือลูกเนี้ยมันจะสุกแล้วมันจะแดงจัดแล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะเนี่ย ให้เก็บประมาณสีพวกนี้ไปนะ นี่สีพวกนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะข้ามคืนได้เราสามารถข้ามแล้วก็ไปทานอีกวันหนึ่งได้ ถ้าบอกว่าใครที่แบบไม่อยากเก็บสตรอเบอรี่อ่ะก็คือมาถ่ายรูปเล่นแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่จากที่ร้านเขาก็จะมีขายนะคะมีตั้งแต่ถ้วยละ20อ่ะหวานเจี๊ยบเลยทุกทานแล้วนะบอกเลยว่าอร่อยมาก ให้ดูบรรยากาศ ของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้านะคะนี่ใครมาเที่ยวม่อนแจ่มแนะนำเลยนะ ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าบรรยากาศดีเวอร์ อากาศหนาวๆเตรียม prop มาให้พร้อมเลยนะคะถ่ายรูปสวยมากๆเลย ป่ะ อันนี้เราจะพา ไปดูในโซนที่เขาถ่ายรูปเช็คอินกัน นี่จะเป็นรูปอุ้งมือนะ นี่นะคะ นักท่องเที่ยวเขามาเขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็นวิวของม่อนแจ่มมองไปไกลสุดลูกหูลูกตา โอ้บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมโดยรอบกันต่อของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า ไปดูกันต่อเลยนะคะ ที่นี่ดอกไม้เยอะมากนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นดอกเสี้ยน จะมีหลายสีเลย สีม่วง สีชมพู สีขาว มีเยอะมากนะ ถือว่าไร่สตรอเบอรี่ที่นี่คือวิวสวย แล้วเขาจะมีชิงช้าด้วย สามารถไปถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ตรงวิวชิงช้าได้อีกนะคะ สวยมาก อันนี้ดอกสีม่วงๆอันนี้ตู้ไม่รู้ว่าอันนี้ดอกอะไรนะ แต่ดอกนี้สีสดมากนะคะ สีม่วงสวยเลย เราจะให้ดูบรรยากาศไปนะคะ ของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า บอกเลยว่าใครมาเที่ยวม่อนแจ่มต้องมาที่นี่นะ แล้วถ้าบอกว่าใครมาช่วงปลายเดือนมกราคมเขาจะมีแข่งฟอร์มูล่ามงของตรงนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้า นี่ ให้มาดู นี่มาเช็คอินตรงนี้นะคะ <laughs> จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะสำหรับที่ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชมคะวิวสวยแล้วก็บรรยากาศดีหนาวมาก ให้ดูบรรยากาศไปนะคะ ของไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้านะ นี่ดอกนี้ก็สวย อันนี้ตุ๊กก็ไม่มั่นใจว่าอันนี้ดอกอะไรนะ แต่ดอกนี้ก็สวยมากนะท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูต่อว่ามีอะไรกันอีกนะคะ ของที่ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า โหนี่สวย นี่ท่านผู้ชม จะออกแบบว่าเป็นดอกสีม่วงๆสีสวยเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวตุ๊กไปถามอีกทีนึงว่า ชื่อดอกอะไรแต่ว่าสวยมากนะ เดี๋ยวไปต่อ บรรยากาศดีแล้วก็หนาวสดชื่นมากๆนะ จะพาชมให้รอบเลยนะคะ ของที่นี่มาต่อเลย เหลือเวลาอีกนิดนึง ถือว่าเอามาฝากกันนะคะสำหรับที่ไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าที่ม่อนแจ่ม โหมาชมวิว นี่ตรงนี้จะเห็นจุดชมวิว ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เขาจะมานั่งถ่ายรูปกัน ก็ฝากไว้นะคะสำหรับที่ม่อนแจ่มไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า เป็นอีกหนึ่งเช็คอินนะที่ว่าห้ามพลาดเลยนะคะ นี่มากันนะคะ